สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิด สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะมาชวนคุยแล้วก็สรุปเนื้อเรื่องของการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด ชื่อตอนว่า Opposite the Same Coin หรือชื่อภาษาไทยก็คืออีกด้านหนึ่งของเหรียญ เนื้อหาในตอนนี้ก็กำลังสนุกแล้วก็เข้มข้นแบบสุดๆ และก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องเลยอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆ เอาละครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับความเดิมในตอนที่แล้ว ไทจูที่ปรากฏตัวขึ้นเพื่อเข้ามาช่วยเหลือแก๊งโตเกียวมาจิไครุ่นที่สอง ที่กำลังเข้าตาจนตัวเขานั้นนะครับ ได้ทำการเข้าต่อสู้กับสองตำนานมีชีวิตอย่างวากะและเบงเค แล้วผลการต่อสู้ก็เป็นไทจูสามารถเอาชนะทั้งสองคนไปได้ แล้วในที่สุดทาเคมิจิก็สามารถเข้าถึงตัวไมกี้ได้ ทั้งสองคนยืนประจันหน้ากัน การต่อสู้กำลังจะเกิดขึ้น และเรื่องราวในตอนที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด ก็เปิดฉากขึ้น ทาเคมิจิและไมกี้ทั้งสองคนยืนประจันหน้ากัน ท่ามกลางความเงียบสงบของบรรยากาศบริเวณรอบๆ ที่การต่อสู้ในบริเวณต่างๆ ดูเหมือนกับว่ากำลังสงบลงแล้ว ไทจูที่ยืนไกลออกไปนะครับ ก็กำลังเฝ้ามองการต่อสู้ของทั้งสองคนที่กำลังจะเกิดขึ้น ด้วยความใจจดใจจ่อ นายกลับมาที่นี่ทำไม เสียงพูดของไมกี้ดังขึ้นมา ท่ามกลางบรรยากาศความเงียบนั้น ฉันสัญญากับตัวนายในอนาคตไว้ว่าจะช่วยเหลือนายให้ได้ ทาเคมิจิตอบกลับไมกี้ไป พร้อมๆกับที่สายตาของเขานะครับ เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แสดงให้เห็นได้เลยว่าตัวของทาเคมิจิในตอนนี้ ตัวเขานั้นไม่มีแล้วซึ่งความลังเล จากตอนก่อนหน้านี้นะครับ ที่ตัวเขาไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงดีกับสถานการณ์แบบนี้ ทาเคมิจินะครับ เล่าต่อไปถึงสถานการณ์ในอนาคต ระหว่างเขากับไมกี้ว่าตัวนายในอนาคตพยายามที่จะฆ่าฉันแล้วก็ฆ่าตัวตายหลังจากนั้น แต่ในที่สุดแล้ว ตัวนายในอนาคตก็ได้พูดกับฉันให้ฉันช่วยเหลือนายออกไปจากตรงนี้ ซึ่งนั่นเป็นครั้งแรกที่ฉันได้ยินความรู้สึกที่แท้จริงของนาย ฉันได้จับมือกับนาย แล้วก็เกิดกลไกของการย้อนเวลาขึ้นมา ฉันเลยมาที่นี่เพื่อที่จะจบเรื่องราวทุกอย่างลง ไมกี้ที่ได้ยินเหตุผลของทาเคมิจิ ตัวเขาก็ยังคงมีสีหน้าท่าทางที่นิ่งเงียบนะครับ หน้าตาเฉยเมยไม่ได้พูดอะไร ทางด้านไทจูที่ยืนฟังอยู่ห่างๆ ตัวเขากลับรู้สึกแปลกใจในบทสนทนานี้ คำว่าตัวเองในอนาคตที่ทาเคมิจิพูดถึงหมายถึงอะไรกันแน่ แต่ยังไม่ทันที่ตัวเขาจะหายสงสัย ซันสึที่โดนรถมอเตอร์ไซค์ชนเข้าไปอย่างจังเมื่อสักครู่นะครับ ก็ยังมีสติอยู่และลุกขึ้นมาได้ ซันสึที่ตอนนี้นะครับกลับมามีสติแล้วก็ตั้งหลักได้แล้ว รีบวิ่งเข้าใส่ไทจูจากทางด้านหลัง ไทจูที่รู้สึกตัวว่าตัวเองกำลังจะตกเป็นเป้าโจมตี รีบหันกลับไปแต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับ เพราะว่าถูกคมดาบที่ซันสึวาดมา ฟันเข้าไปอย่างจังที่กลางหลังจนตัวเองล้มลงไป พร้อมๆกับที่ซันสึตะโกนออกมาเพื่อระบายความอัดอั้นด้วยความโกรธที่ถูกไทจูเข้ามาขัดขวาง ส่วนทาเคมิจิที่เห็นเหตุการณ์นะครับก็ตกใจเป็นอย่างมากซันสึที่น่าจะได้ยินบทสนทนาระหว่างทาเคมิจิและไมกี้ทำให้เขานะครับรู้ตัวแล้วว่าทาเคมิจิคือผู้มีความสามารถในการเดินทางข้ามเวลาจริงๆพอคิดได้แบบนั้นซันสึก็ตะโกนออกมาด้วยความหงุดหงิดว่าฮานางากิทาเคมิจินายบอกว่านายมีความสามารถในการเดินทางข้ามเวลาใช่ไหม แต่ถึงตรงนี้ นายยังไม่เข้าใจอีกเหรอว่าโชคชะตาของไมกี้สำคัญมากมายขนาดไหน ชะตากรรมของเขาถูกกำหนดมาตั้งแต่เด็กแล้วไมกี้ไม่สามารถที่จะเดินไปทางเส้นทางอื่นได้มันมีเพียงแค่เส้นทางที่เต็มไปด้วยเลือดเท่านั้นที่ไมกี้จะต้องไปพอซันสึพูดจบฮันมะที่เฝ้าดูอยู่ก็เดินเข้ามากลางวงแล้วก็พูดขึ้นมาด้วยสีหน้าปนตื่นเต้นว่านายคือคนที่เหลืออยู่เพียงคนเดียวแล้วนะนี่น่าจะถึงจุดจบของนายแล้วล่ะซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้ทาเคมิจิถูกห้อมล้อมไปด้วยไมกี้ซันสึแล้วก็ฮันมะเรียกได้ว่าสถานการณ์ย่ำแย่แบบสุดๆเลยทีเดียวทาเคมิจิเริ่มกลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับสถานการณ์นี้แต่อยู่ๆก็มีเสียงตะโกนขึ้นมาจากทางด้านหลังที่ฮันมะยืนอยู่ไม่ได้เหลือทาเคมิจิคนเดียวสักหน่อยยังมีชั้นอีกคนเฟ้ยแล้วเจ้าของเสียงนั้นนะครับก็คือจิฟูยุที่กำลังวิ่งพุ่งตรงเข้ามาพร้อมๆกับที่กำลังม้วนตัวกระโดดเตะไปที่ฮันมะฮันมะที่เห็นจิฟูยุพุ่งมาแบบนั้นตัวเขาก็ไม่ได้มีทีท่าที่ตกใจพร้อมกับที่สวนหมัดกลับไปจนจิฟูยุที่พุ่งเข้ามานะครับกระเด็นออกไป ฉันนึกว่าฉันจัดการนายไปแล้วซะอีกนะจิฟูยุฮันมะหันมาพูดด้วยสีหน้าที่ตื่นเต้นที่ไม่คิดว่าจิฟูยุยังคงมีแรงเหลืออยู่สภาพจิฟูยุที่โดนอัดจนกระเด็นนอนหมอบอยู่ทำให้มิซึยะถึงกับเป็นห่วงเพราะว่าในตอนนี้ร่างกายจิฟูยุสะบักสะบอมจากการโดนอัดเป็นอย่างมากจิฟูยุพยายามฝืนตัวเองลุกขึ้นมาพร้อมๆกับที่ตัวเขานะครับพูดกับทาเคมิจิไปว่าฉันจะไม่ยอมให้นายต่อสู้คนเดียวอีกแล้วทาเคมิจิฉันรู้สึกผิดมากในวันนั้นที่ดาเกตตายฉันโทษว่าทั้งหมดเป็นความผิดของนายแต่ในความเป็นจริงแล้วเป็นตัวนายเองที่สู้อยู่คนเดียวมาตลอดฉันนี่มันน่าสมเพชจริงๆฉันขอโทษนะทาเคมิจิ แล้วอยู่ๆจิฟูยุก็ตะโกนขึ้นมาว่าฉันมิซุโนะจิฟูยุรองหัวหน้าแก๊งโตเกียวมาจิไครุ่นที่สองชีวิตนี้ของฉันขอฝากไว้ที่นายนะหัวหน้าพอพูดจบจิฟูยุก็พุ่งเข้าไปยืนพิงหลังกับทาเคมิจิเป็นการแสดงให้เห็นเลยว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจิฟูยุก็จะยืนอยู่เคียงข้างกับทาเคมิจิเสมอฉันจะระวังหลังให้นายเองไม่ต้องเป็นห่วงนะคู่หูจิฟูยุตะโกนออกมาด้วยความฮึกเหิมส่วนทาเคมิจิเมื่อได้เห็นการกระทำและการตัดสินใจของจิฟูยุตัวเขาก็มีน้ำตาซึมออกมาพร้อมกับตอบกลับความตั้งใจของจิฟูยุไปว่าได้เลยและเรื่องราวของตอนที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เรียกได้ว่าเนื้อหากำลังเข้มข้นแล้วก็สนุกแบบสุดๆนะครับสำหรับ part นี้เราก็อยากจะมาคุยกันหลังอ่านกันหน่อยก็คงเป็นอย่างที่หลายๆคนคาดซันสึเนี่ยไม่น่าจะเสร็จง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นจริงดังคาดแถมลุกขึ้นมาแล้วก็ยังมาทำร้ายพี่ใหญ่ไทจูของใครหลายๆคนอีก ส่วนบทสนทนาระหว่างทาเคมิจิและไมกี้ที่ทุกคนในบริเวณนั้นน่าจะได้ยินกันหมดเลยก็น่าสนใจนะครับว่าเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร การที่ซันสึเชื่อมั่นว่าอนาคตของไมกี้จะต้องอยู่ในเส้นทางของการนองเลือดเท่านั้น ประเด็นนี้ก็น่าสนใจมากๆว่าเขาไปได้ยินเรื่องราวนี้มาจากใคร คนที่เป็นนักท่องเวลาอีกคนเนี่ยจะเป็นใคร แล้วยิ่งการเคลื่อนไหวของฮันมานะครับที่อยู่ๆก็เดินเข้ามาฝ่ากลางวงแล้วก็ทำหน้าตาเหมือนกับว่าไม่ได้ยินอะไร นี่ก็น่าสงสัยแบบสุดๆและสำหรับความสัมพันธ์ของจิฟูยุและทาเคมิจิเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่าและสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างจิฟูยุกับทาเคมิจิเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดแห่งเพื่อนแท้สุดยอดแห่งคู่หูเลยจริงๆไม่ว่าทาเคมิจิจะทำอะไรจิฟูยุก็พร้อมเข้าใจเสมอแม้ว่าตอนแรกนะครับตัวเขาจะไม่เข้าใจเลยก็ตามที่จริงในเรื่องนี้นะครับความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนเป็นอะไรที่น่าประทับใจมาก และในสถานการณ์นะครับในตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเข้าตาจนแต่แก๊งโตเกียวมาจิไคก็ยังคงพอมีคนเหลืออยู่นะครับทั้งเซนจูขวัญใจของใครหลายๆคนที่มีเหล่าแฟนคลับเฝ้ารอให้เธอแสดงฝีมือมากกว่านี้ แล้วก็ยังมีคาสึโทระกับทาเคโอมิที่หลายคนก็ยังเฝ้ารอด้วยความหวังว่าจะมาอีกหรือเปล่า พวกเรานะครับก็คงต้องมารอติดตามรับชมกันในตอนต่อไปมาให้กำลังใจทาเคมิจิกันครับ และก่อนจากกันก็จะเหมือนเช่นเคยจะเป็นช่วงคลิปแนะนำคลิปแรก One Piece Talk ความลับและพลังที่ซ่อนอยู่ของดาบดำชูซุยกับวิธีใช้ที่แท้จริงคลิปต่อมาอธิบายตอนจบและสรุปเนื้อเรื่องของ Attack on Titan ความจริงทุกอย่างที่ถูกซ่อนอยู่ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่อยู่ฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ